สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆ ผู้รับชมผู้ติดตามนายตัวดี ท.ทิวเทือกเขาทุกท่านนะครับตอนนี้ผม ได้พาทุกท่านมายังสถานที่แห่งหนึ่งนะครับในครั้งหนึ่ง ที่เคยถูกโจมตีด้วยผู้ก่อการร้าย นะครับที่เราเรียกว่าเหตุการณ์ นายวันวันนั่นเองนะครับก็ ตรงนี้นะครับจะเป็นเหตุการณ์ ที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกของเราเลยนะครับแต่ก็เกิดขึ้นมาแล้ว หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับทางรัฐบาลก็ได้ ทำการสร้าง สถานที่แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะรำลึกถึงผู้ที่วายชน ก็ได้สร้างเหมือนกับน้ำตกนะครับก็เป็นน้ำตกสี่ทิศ เลยนะครับเป็นสี่ทิศเลยแล้วก็มีน้ำไหลลงเป็นน้ำตกเลยแล้วก็ได้เอารายชื่อนะครับ ของผู้ที่เสียชีวิตอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็ นี่คือรายชื่อผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดนะครับที่ใน เหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็มีผู้คนมากมายเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ ก็วันนี้ก็เราก็ได้มาเยี่ยมชม แล้วก็ได้แผ่เมตตาแผ่บุญกุศลให้ บุคคลผู้วายชนเหล่านั้นนะครับก็ขอให้ไปสู่สุคติภพ ก็ความรุนแรงบนโลกมนุษย์ใบนี้ไม่รู้จะจบสิ้นเมื่อไหร่ ก็อยากให้จบสิ้นครับเพราะว่าความรุนแรงไม่ได้สร้างผลดีอะไรต่อโลกมนุษย์เลย มีแต่สร้างความสูญเสีย ผู้คนล้มหายตายจากไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับกับการเหตุการณ์ในครั้งนั้น ผู้คนที่อยู่บนตึกไม่รู้อิโนอิเน่อะไรเลยก็โดน ทำร้าย โดนเหตุการณ์เครื่องบินมาชนตึกตึกล้ม ไฟไหม้แล้วก็ตายกันเป็น จำนวนมากนะครับก็วันนี้เรามาดูสถานที่แห่งนี้แล้วก็มารำลึก ถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ไม่อยากให้ เกิดขึ้นอีกนะครับแต่ก็ เราทำอะไรไม่ได้ก็ต้อง ติดตามรับ กรรมกันต่อไป นี่แหละครับโลกมนุษย์เรา เดี๋ยวเราจะดูบริเวณรอบๆนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีการสร้างตึกนะครับ เราเรียกว่าตึก Freedom นะครับเป็นการนี้ก็มีเห็นเอาคนเอาดอกไม้มาปักชื่อให้ก็แสดงว่าคนคนนี้เคย เสียชีวิตที่นี่อาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง มาก็จะเอาดอกไม้อะไรมาปักให้นะครับ ตรงนี้เป็นตึก Freedom นะครับ ที่สร้างขึ้นมาแทน ตึก World Trade นะครับหรือตึกแฝดเดิมที่โดนถล่มในครั้งนั้นนะครับ ก็สูงเฉียดฟ้านะครับตึกมหานครนิวยอร์กนี่ถือว่าตึกเยอะมาก นะครับนี่เป็นบริเวณตึก เรามาดูนะครับนี่ แล้วก็มี นะครับบางคนก็มาดูญาติของตัวเองเผื่อจะเป็นญาติพี่น้อง อะไรก็ ไปได้เรื่อยๆนี่ก็เป็นญาติพี่น้องของเขานะครับ ก็มารำลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นบางคนมาก็ ดูแต่ละคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสบ้างเศร้าซึมบ้างเพราะว่า เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยสร้างความขมขื่นสร้างความเจ็บปวดให้กับ ญาติพี่น้องของเขา เป็นอย่างมากนะครับเนี่ย นี่ก็ตึกนี่ตอนนี้ก็เริ่มสร้างขึ้นไปอีกนะครับไม่สร้างก็ไม่รู้จักจบสิ้นแล้วกัน พวกเราก็มาดู เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ